ก่อนอื่นต้องทำอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของรัสเซีย ผัดเนื้อวัวเส้นแบบรัสเซีย
โอ้ยอาจารย์ของเจ้า แพ้จนต้องตัดนิ้วให้ข้าไปแล้ว เจ้าจะเอาอะไรมาแข่งกับข้า
การทำอาหารเป็นสิ่งงดงาม คนกินกับคนทำต้องมีความสุข ทำไมเจ้าชอบทำให้บรรยากาศเสียล่ะ
อาจารย์ของข้าต้องสูญเสียชีวิต ข้าขอแค่นิ้วมือของเขาเท่านั้นเองนะ สบายจะตายไป
ดี ข้าขอใช้นิ้วโป้งเป็นเดิมพัน เจ้ากล้าไหม
สบายอยู่แล้ว
ตกลงตามนี้ ฮะ
<laughs>
ยกที่หนึ่งต้าชิงชายเฮ่อถิงชนะ
แกใช้แผนนิดเดียวก็ยอมโมโหเจ้าจนแพ้ให้ข้าได้ <laughs> นี่ไม่รู้ว่าตอนไม่มีนิ้วโป้งจะรู้สึกยังไงอะเนาะ
จานที่สองต้องทำอาหารพื้นเมืองเกาหลี ซุปไก่ใส่โสม
มองอะไรเล่าลองคิดดูถ้าไม่มีนิ้วโป้งไม่ได้เป็นพ่อครัวแล้วจะหากินยังไง ซุปไก่ใส่สมเป็นอาหารที่ทำบ่อยในฤดูร้อน เพื่อบำรุงเหงื่อที่สูญเสียไปมาก เปรียบเทียบกับการตุ๋นไก่ต้าชิงต่างกันตรงที่บำรุงดังนั้นรสชาติจึงอ่อนกว่าซุปไก่หม้อนี้แม่ใช้วัตถุดิบมากไปใส่เนื้อไก่มากเกินไปด้วย ข้าจึงขอยกให้หม้อนี้ชนะ
ยกที่สองรัสเซียเกาเทียนเป่าชนะ
ยอดเยี่ยมมาก
ตอนนี้ทั้งสองเสมอกัน ดังนั้น ต้องทำการแข่งขันยกที่สามนั่นก็คือทำขนมแสนธรรมดาของต้าชิงเต้าหวย หมดเวลา
หอมกลิ่นซิ่งเหลินมาก เต้าหวยถ้วยนี้ รสชาติหอมหวาน หากินยากมาก ถ้าข้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นฝีมือของช่ายเฮ่อถิง มีกลิ่นปลาเค็ม เกาเทียนเป่า เป่าปลาเค็มของเจ้าโด่งดังทั่วเมืองหลวง แต่ใส่ปลาเค็มไว้ในเต้าหวย มันจะได้เรื่องเหรอ
ทูลฝ่าบาท ข้าน้อยจำได้ ฮ่องเต้เซิ่งจูเคยตรัสไว้ ว่าการบริหารบ้านเมืองต้องรู้จักพลิกแพลง ทำอาหารก็เช่นกัน กลิ่นหอมของปลาเค็ม ผสมผสานกันอย่างดี ทำให้อาหารรสชาติโดดเด่นยิ่งขึ้น ข้าน้อยก็เลย บรรจงทำอาหารพิเศษ เต้าหวยปลาเค็ม
อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมปลาเค็ม การบริหารบ้านเมืองก็เหมือนการทำอาหาร ต้องกล้าที่จะพลิกแพลง ข้าตัดสินใจ